งานแรกของผมฝันสลายเลยครับทำให้เรารู้สึกว่าอาชีพนี้อาจจะไม่เหมาะกับเราผมลงทุนซื้อเสื้อตัวนี้ครับ250 บาทจุดประสงค์ผมมีอย่างเดียว ผมอยากจะไปถ่ายรูปคู่กับเฮียศรีกรุงแล้ววันนั้นเฮียก็ได้พูดหัวข้อเล็กๆหัวข้อหนึ่งสมาชิกทุกท่านรู้ไหมครับว่ารถยนต์ในประเทศไทยมีทั้งหมดกี่คันผมก็ไม่รู้เฮียบอกมี33ล้านคันผม หลอดไฟขึ้นในหัวเลยครับจากความรู้สึกที่ว่าจะเลิกทำนี่กลายเป็นปริ้งขึ้นมาเลย คือถ้าผมผิดหวังรถคันแรกยังมีรถอีก33ล้านคันรอและยังมีคนอีก70ล้านคนรอให้ผมชวนมาเป็นสมาชิกศรีกรุงกลับมาผมก็มุ่งมั่นใหม่ครับเพราะวันนั้นเฮียก็มีบอกอยู่ว่าถ้าคุณขายคุณต้องไม่กลัวการถูกปฏิเสธผมถูกปฏิเสธไปแล้วถ้าเกิดผมกลัวผมก็ต้องพับในอาชีพ นายหน้าประกันวินาศภัยไปผมก็กลับไปทำอาชีพเดิมแต่นี่ผมก็ลองลุยดูอะไรที่ผมเคยทำแล้วผิดผมก็ต้องทำใหม่เพื่อไม่ให้ผิดซ้ำรอยเดิมรายได้ที่ผมตั้งเป้าไว้แค่ 30,000 สูงขึ้นเรื่อยๆแบบไม่มีเพดานจนกระทั่งผมตะลึงผมยังไม่อยากเชื่อว่ารายได้จะมาถึงขนาดนี้ได้มันเป็นความรู้สึกที่ปลื้มมากมีความสุขมากแล้วก็มันดีใจที่ว่า คนนอกวงการ ทำได้อยากให้ทุกคนมั่นใจว่าสิ่งที่คุณมุ่งมั่นวันนี้สิ่งที่คุณล้มเหลววันนี้ ถ้าคุณไม่หยุดนะคุณทำคุณไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆวันหนึ่งคุณสำเร็จแน่นอนครับตามสโลแกนเหนื่อย3ปีแฮปปี้ชั่วโคตร ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้